ได้
พอ
เออ
เด็กนี่มันร้าย
เนี่ยดูดิ
แล้ว
แม่ง
<laughs>
แม่งแบบแตกแล้วเนี่ยหน้าฐานเนี่ยแตกแล้ว
เออแต่ว่าประเทศอะไรมา
รัสเซียดิช่วงนี้กำลังข้างข้างรัสเซีย
ไหนขอดูรัสเซียหน่อย
อ่ะ
รัสเซียต้องมีรถถังพูดถึงรัสเซียก็ต้องรถถัง
เข้าแล้วนะ
เดี๋ยวเนี่ยแป๊บนึงงบยังไม่มีใจเย็น
พอบอก
อะไรวะ
พอบอกว่าให้เข้าเข้าเลยนะ
มีอะไรบ้างมีรถถังรถถังอะไรบ้าง
เพราะเมื่อวานคือกี่โมงแล้ว
ดูหน่อย
อืมเดี๋ยว
รถรถถังอะไรบ้างอ่ะที่ใช้ในสมรภูมิอ่ะ
ไหนก็ทั้งหมดแหละ ที่มีในเนี้ย
ไหนไม่ดูดิ
เนี่ยมีอันนี้อันหนึ่งหลักๆเดี๋ยว
เกมไรนี้ โหลด ยูริเล่นดีกว่า
Seven Days to Die โนราเข้าเกมไว้เลยเร็วๆจะได้จอย
อืม เออเราบอกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวโนเดี๋ยวโนราเข้าโอเวอร์วอต
คนไปโหลด
ฮะ
ยูริเล่นกัน
โหลดยูริ
อืม
อ่ะถ้าจะเล่นยูริก็บอก
สวัสดีฮะ
สั่งงั้น
เล่นยูริก็บอกเดี๋ยวจันโบ๊ทต่อให้
ยูริดีเกม
เข้าได้เลยฟอร์ม
ฮะ เดี๋ยวทำแบบอะไรคืออะไรผมต่อให้คืออะไร
ต่อให้ลุม
อ๋อ อย่าเลยสงสารเดี๋ยว
สี่มาสิ โอ้โฮ ก็มาสิ
อ้าวดาวดานโบ๊ทเด็ก
เข้ายังฟอร์ม
แพ้ก็มาสิ
เด็กปีนเกลียว
ทำไมเขาบอกว่าอะไร
กำลัง connect connect to server อยู่
ไม่เขาเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรมึง
เขาบอกมาดีมาดีเขา
ก็มา
โอ้โห
บอกก็มาดี ดานโบ๊ทตบไหม
เอาเข้า
<laughs> ตบให้เด็กมันรู้ดิ
ลงฐานก่อนเลย
เออ เป็นไง
มาสิ
โคตรเอาอ่ะ
เอายูริเอายูริดูดไฟฟ้าเลย
สร้างบ้าน สร้างบ้านข้างกันเลยไหม สร้างบ้านข้างกันเลยไหม
เอาได้นะมีมีโหมดแบบเกิดแบบเริ่มมาเกิดเกิดแบบข้างๆกันมีนะ
เออยิงกันเลย
เออมีนะโหมดนั้นอะ
เออเอาว่ะ
สองฐาน เล่น สอง ฐาน อะไรนะ เล่นกัน สอง คน
เอาใครใครเร็วกว่าก็ก็ชนะไง
มาสิ
เอาบอทก็ได้อะเอาบอทก็ได้เดี๋ยวเอาบอทแบบแบบแบบ double hard อะ
โหเอา double hard ให้เขาด้วยโอ้โหจันโบ
เออ เออ
ขอนัดนัดอยู่จันโบไว้โอ้ย Seven Seven Days มีเสียงปืนยิงเสียงตุ้มตำตุ้มตำตุ้มตำเลยหวาน ยิงกันแล้วอ่ะ
อือฮึ
ฮะ เดี๋ยวเสียงปืนจากไหนจากของใคร
เนี่ยผมอยู่หน้าโหลด Seven Days เนี่ยเสียงตุ้มตำตุ้มตำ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 ยิงแอสเซลมันใส่เนี่ย
เฮ้ย หนูอยู่ในวาโลเนี่ย
เออ
นัดเบิร์ดกระโหลกกระล่าออกมาเลย
เข้ามาเลย
เออ
กินไปพกทั้งนั้นเลยอะ เฮ้ย จัดเข้
มาละเจอหน่วยประชาชนเข้าไปเครียดเลยดิ
ปลาทองพี่นัท กินปลาทอง
ครับ
โคฮาคุแน่
ฮะ เอ้ยได้รถถังแล้วนี่หว่าไหนดูซิ
เท่
ไทเกอร์ไทเกอร์
ชิบหายแล้วน้ำมันไม่พอรอก่อนรอน้ำมันบูท
ไทเกอร์ ไทเกอร์
ไทเกอร์ เยอรมันนุ่น
เอาเหรอ
เป็น
เอาจำผิดเหรอ
เออ
เข้าวัน
รัสเซียมันรัสเซียต้องอะไรนะ
รัสเซีย
อา
ถ้าใหญ่สุด่ก็ไอ้นี่ ไอ เอส สอง ไอ เอส สองเค
เฮ้ยไม่ดิไอ้นั่นน่ะไอ้ที่ในเกิร์ลบันเซลมันใช้อ่ะ
วี ฮะ คันไหนวะ ของใครของคนไหน
ไอ้น้องอะไรวะ ไอ้ที่มันเป็นรถถังรัสเซียเอ๊ะหรือไม่ใช่วะ
ก็ตอนหลังเส้นก็ทีสามสี่ไอ้คันนี้ผมชี้ตอนแรกอะเนี่ยไอ้คันเนี้ย
คันเดียวกันใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยรุ่นรุ่นนี้เลยทับแปดห้าเนี่ยของน้องเป็นลำกล้องแปดห้า
อ๋อ
ลำกล้องใหญ่ ไอ้ตอนนี้ผมเล่นสายประหยัดนี่บ้านหลังนี้นี่รวมทุกอย่าง
สวัสดีฮะ
นี่ยังมีเวลาอยู่อะทำอะไรบ้างพี่หวาน
ตัดไม้ หากระสุนหาธนูหาอะไรก็แล้วแต่
อย่างนั้นผมบุกผมเข้าไปใน
เนี่ย
ที่จะเอาตัวรอดอะ
เมืองก่อนแล้วกันนะพี่ เดี๋ยวเจอกันตอนเจอกันตอนเวลากี่โมงสองทุ่ม
สองทุ่มให้ถึงอะ
เดี๋ยวเข้า เดี๋ยวเข้ามาก็สี่โมงแล้วเนี่ย
ใช่
วาซาบิ โอ้ รีพอร์ต
โอ้โหว่าทำไมร่วงเยอะมึงสร้างสะพานตรงนี้ เร็วมาก
อ้าวนัดเขาไม่เล่นนะเขาออกดิสด้วยดูดิ
อ้าว ฮะ เขาไม่เล่นเลย
เขาไม่ยอมเล่นอ่ะโนรา
ใคร อ้าว เขาไม่เล่นหรือเขาหลุด
ไม่รู้เขา
เมื่อกี้เขาพูดอะไรฟังฟังไม่ถนัด
ไม่รู้เรื่องก็พูดอยู่ว่าไมค์เขาเดี๋ยวดังเดี๋ยวเบา
อืม
เดี๋ยวผมเคลียร์ซอมบี้รอบๆรอบๆบ้านให้ก่อนแล้วกันนะพี่ หิวข้าวหิวข้าวหิวข้าว
อืม นี่ไงเขามาแล้วเนี่ย
ถึงพอร์ตมันอยู่
พี่หวานในรังกินอะไรได้บ้าง
กินไปได้เลยอยากกินอะไรกินไปเลย อันที่มันไม่ดิบอะ
กินอะไรกิน อันที่มันไม่ดิบน้ำเปล่า
ผ้าอยู่ไหน ผ้า
อะไรที่ให้พลังงานพลังงานอาหารเยอะๆมั่ง นัด <chuckles>
อะไร
นัด ทำไม ทำไมหมวกนัด <chuckles> แล้วดูแว่นนะ <chuckles> ไม่เข้ากับทรง
เออ
ไม่เข้ากับผมนัด เลย <chuckles>
โอ้โหเฮ้ยเขาผู้นำแฟชั่นนะนัดอะ
โอ้โฮ จันโว้มันขัด <chuckles> มันขัดกันมาก
โอ้
สวัสดีฮะ
เลยอะ
โอ้แสดงฟอร์มยังไม่เห็นตัวใน Generation Zero
อะไร
โคตรอินดี้อะ
ก็ซื้อมาแล้ว ก็บอกว่าให้ชวนไปเล่นด้วย ก็ไม่ชวนน่ะ
เอ้ยอันนี้มันคือ
นัดพี่ นัดพี่อุตส่าห์ถามเขา เออ เนี่ย เนี่ย เนี่ยเกมลดราคาให้ซื้อติด ซื้อเก็บไว้ว่า เออ ซื้อเก็บไว้เดี๋ยวเล่นด้วยกัน แล้วก็ไม่ชวนเล่นสักที
อืม
ใจร้ายคนเราอะ
หมดสี่
เข้าสุเรนยังวันนี้
อืมโอ้จะเหลือเหรอ
วันแรกน่าจะไม่เท่าไหร่หรอกมั้ง
แต่หลังสี่ทุ่มมายัง มีอะไรหรือ
เปล่า เพื่อเตือนไง ช่วยกันเตือน
อ๋อ
ว่าอย่าลืมเข้า
อืม แล้วตกลงเซิร์ฟอิงเขามีแจกพงแจกเพชรอะไรไหมไม่มี
ไม่มี
เออแปลกดีเว้ย
อะไรเลย เดี๋ยวผมรับ รับไปแล้วก็ รับไปตั้งนาน หรือเขาแจกไปตั้งนานแล้วก็ไม่รู้ แล้วผมรับไปตั้งนานแล้ว เพราะผมก็ไม่รู้ว่า ญี่ปุ่นกับอิงมันแจกไม่เหมือนกันอยู่แล้วนี่
อืม
เออ ชุด เราก็ไม่น่าไปขำชุดนั้นเลย ชุดเราก็ไม่ต่างกันแล้ว
หึ ยิงอะไรมาวะ โอ้โหปืนคก
โอ้โห
เฮ้ย ลองปืนใหม่เหรอ
แม่นสัตว์
นัดขอกระสุนปืนพกหน่อย
ปืนพก
เออใช่เจ็ดหกสองด้วย
ขอหน่อย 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 มันมีคนมาแย่งแล้วนัดเร็ว
เออ
<laughs>
อันนึงนะ
มันกล้องมันจ้องเก็บแล้ว
<laughs>
<laughs>
เอาแบ่งแบ่งกันไหมโนรามันก็ใช้ปืนพกเหมือนกัน
ไม่ใช้ผมใช้มีด
อ่าโอเคโอเค
ดู
งั้นก็พี่เอาไปหมดเลย
โอเค ไป
เพราะ
ปืน
เรียบร้อย
ผมไม่ได้ใช้ปืนพก
ด้วย
ปืนพก
อะไรนะ
เอ๊ะรุ่นไหนวะเป็นเจ็ดจุดหกสองด้วย
มีชุดใส่แล้วเหรอ
เดี๋ยว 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 ไปยิง ไปยิงเล่นเดี๋ยว
พี่ขอเจ็ดหกสอง
เจ็ดหกสองได้ครับ
เดี๋ยวไม่มีใช้
แล้วพี่อยู่
ใส่ชุดอะไรเนี่ย
มาแล้วมาแล้วอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหน
<chuckles> มันทิ่มมาทิ่มอะไร
ไม่มีใครรับเลย รับปาร์ตี้อ่ะ แทงกันตายนะ
อ๋อเออนะ
<laughs>
เออ ลืม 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 ลืมลืม
เออเขาจะเล่นแบบ Battle Royale ไง
ขอบคุณฮะ
อืม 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 กดไอให้ไปแล้วอ่ะเหมือนมีไอ้นี่เลย
มีผ้าไหมเนี่ยผ้าผ้าผืนผ้า
ไหนอะ
นี่
อุ้ย
อุ้ยแทงพี่นัทเลือดออกเลย
เอ้ย เอา เอาเอานัดเอา โนราเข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 า
นัทไม่กด
โนราเขามีอะไรดูเขาไปถือปืนนะ
ทำไมเจ็บอ่ะ
เฮ้ยทำไมพี่เลือดออกอ่ะ
เอามีดเอา
นัทไม่ยอมกด
เอานัดนัดนัดเอาอันนี้ไปพันผ้า พันแผล
เอาห้าพันห้าพันเธอจะได้หยุด
นัทกดเร็ว
ปิดประตูบ้านด้วย
กดอะไรเหรอ
ปาร์ตี้น่ะ
หวานส่ง
ปาร์ตี้
จดหมายอะ
มายังไง
กดกดกดหมายเหรอ
ส่งแล้ว
แล้วกดอะไรต่อ
นั่นแหละ
กดแล้ว
กดตัวไอ
กดละ
กดตัวไอแล้วกดรับกดรับกดรับให้หมดอ่ะ
อ๋อ แล้วมันไม่เห็นมีชื่อขึ้นซ้ายมือเลย หลอดเลือดเพื่อน
เห็นแต่พี่พอมอ่ะ
ยังไม่เห็นพี่ เออเห็นแต่โนราสองคนอ่ะ
เดี๋ยวอยู่ที่เดียวกันปะเนี่ย
<laughs>
เอ้า
เอาแล้วเอาแล้ว <chuckles>
ฮะผมอยู่กับพี่หวานเนี่ย
ใช
เอ้า
่
เอ้า <laughs>
เห็นกับพี่หวานอยู่คนเดียวเนี่ย
อ้าวโดนโดนโดนทอดทิ้ง <chuckles>
ไหนลองแทงหน่อยดิ นี่แน่
เนี่ยคลิก หวานไหนส่งมาใหม่ให้พี่
อืม
ไม่เห็นเป็นไรเลย
อ๋อเมื่อกี้คนที่แทงพี่คือเองนี่เองเนี่ยเลือดพี่มันติดอยู่ที่ปลายมีดเนี่ย
ขอไปหลายรอบแล้ว
<laughs>
เอาแล้ว ฆาตกร
นี่ต่อย
เผยเผยตัว
ต่อย
ไม่วาซาบินี่มันร้อนแรงจริงๆเลย อืม อร่อยเลย
ฮัลโหล ฮัลโหล
ไม่แหกปากเรียก
ต้องตะโกนเรียกซอมบี้เข้ามาด้วย
เออสวัสดีฮะ
ที่เจ็ดเหรอ
เออ
เออ ที่เจ็ด
อีกครึ่งชั่วโมง ไม่ใช่สิอีกชั่วโมงครึ่ง
รอรอในนี้นะ
มีไม้กันบ้างไหมที่ตัว
สี่สิบแปดอันพี่
อัปเกรด ไอตัว บล็อกหน่อย ที่อยู่ข้างในนั่นแหละ ไอตรงทางเดินเข้าไม่ต้องอัพนะ สามทุ่ม
มีช่วง ที่แตกเลย
ไม้หมดแล้วครับ
เอาอัพตัวข้างบนดิอย่าไปอัพข้างล่างเอา
โอ้
อัพตัวข้างบนแล้วก็อันนี้วาง
ไปเก็บไม้มาเยอะมันเป็น
วางไว้เป็นทางเดินอะเนี่ยวางไว้เป็นที่ให้เรายืนอย่าเพิ่งเอาทางเดินออกนะพี่ตัดไม้ตรงนี้แป๊บ
เอาออกเลยครับเอาออกเลย
<laughs>
สามทุ่ม
หยิบออกแล้วนะ
เอาเดี๋ยวเอาออกเลย
ออกแล้วนะ
คืออะไร
ใส่เขา เขาอยากไม่มีจุดยืนอะ
ครึ่ง
เราไปเอาชุดมาจากไหน
ครับมา
โอ้ย
ใครไปหาชุดสนุกเลย
ใช่เปล่า
เฮ้ยใช้เปล่า
ดูชุดพี่ดิแม่งไม่ได้เข้ากับธีม
ตกเลย
ทรงผม
เด็กเด็กยุคเก้าศูนย์
อันที่พวกไม่หลุดมา
ฮะ
เก็บดี ๆนะพี่
อะ
ระวังพี่หวาน พี่หวานระวังตัวเองหล่นนะพี่ เก็บเพลิน อะไร อย่างเงี้ย
เมื่อกี้พี่ให้บล็อกไว้ไม่ใช่เหรอ
ใช่พี่อยู่กับผม
ไม่วางเอาวางไม่พอเหรอ
เปล่าพี่ ผมจะดูว่า ช ผมรอถามพี่เนี่ยว่าวางทั้งหมดเลยหรือเปล่า
วางให้รอบเลยเพราะว่าเราต้องยิงมันรอบแน่นอนส่วนไม้อัพตัวข้างบนไว้ก่อน
มันเริ่มกี่โมงอ๋อมันเริ่มแล้วที่นะ
เริ่มแล้วเนี่ยมาแล้วน่ะโนรายิงยิง
งั้นงั้นกระจอกไอ้พวกเนี้ย
มาแล้ว ค่ะ
ยิงดิ ยิง รออะไร ยิง
What the
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
แหลกอะไรล่ะหลุด
ใครหลุด
พี่ไง
โหโฮสหลุด
พี่หวาน พี่หวานหลุดถูกเวลามากครับผม
โหด อืม
เยี่ยมเลย
ทำไมมันหลุดวะ
ผมยิงซอมบี้อยู่พี่
แล้วทำไงอะ?
ซอมบี้ไม่ตายพี่
โอเคทุกคนขอลงไลฟ์เท่านี้นะฮะ
เดี๋ยวเราก็หลุดตามใช่ไหม
เกมค้างแล้วพี่ หลุดแล้ว
ใช่
เกมจบไวจังเลย